ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับ <laughs> เมื่อกี้เขากดสกอร์ขู่แล้วกดขู่กลับเลย <laughs> ขู่ได้ไหมขู่ได้ น่าจะได้อยู่นะ โอเคครับ ก็วันนี้ผมมาลง rank ด้วยนาครอสแบบ Solo นะครับ แบบตอน 70 กว่าดาวเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจอเพื่อนร่วมทีมเป็นยังไงนะฮะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เปิดไมค์ไปพูดกับเขาหรือไม่เคยรู้จักเขามาก่อน มันก็จะเป็นเรื่องยากระดับหนึ่งครับเวลาเล่นกับคนที่เราไม่คุ้นเคยเนาะ ก็มาดูครับว่าเราจะสามารถชงให้ทีมได้แค่ไหนนะ ชงให้ทีมได้แค่ไหนครับสำหรับการเล่น rank แบบ Solo นะครับ ก็อย่าไปดูกันในตัวเกมดีกว่าครับ โอ้ ตอนนี้เราเจอเป็นบัตเตอร์ไฟด้วยนะครับเนี่ย skill AOE เขาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เขาจะไม่มี mage ชัดเจนนะเขาจะเป็นตัวชักหน้าเป็น damage เวทแทนนะครับ ทีมเราเนี่ยตัวไอริเนี่ยทำหน้าที่รับหน้าที่ในการเล่นเป็น carry เนาะ เพราะว่า ชักหน้ากับทาร่าก็จะเป็นแท้งนะครับ ถึงชักหน้ามันจะคล้ายๆแท้งผสมเวทก็เถอะ แต่มันก็ ยังคงทำหน้าที่การเป็นตัวรับ damage อยู่นะครับ เพราะงั้นไอรีก็น่าจะเป็นคนที่ต้องทำ damage ในตำแหน่งของ carry นะฮะ ส่วนเราก็ชงไปครับ ชงวนไป ตอนนี้ฝ่ายเขาไม่มี heal เลยสักคนนะครับ เพราะงั้น ไม่ต้องกลัวเรื่องเวลาบวกแล้วเขาจะรอดไปได้นะ ถ้าเกิดเลือกเขาแบบมีกลัวแล้วมีคน heal ให้เพื่อนอะไรเงี้ยไม่ต้องนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมเริ่มฟ้าก่อนบ้างก็ได้ครับ เปลี่ยนบรรยากาศ แต่ตอนนี้ถ้าเราเลือดน้อยๆอย่าบวกแบบ เอบวกนะเผื่อโดนเขา execute กันรัวๆนะ เพราะเขาแบบหยิบมาให้ Butterfly เพื่อให้ Butterfly มีโอกาสได้ทำ combo ต่อนะครับ อะไรประมาณนี้นะ ย่าฟ้า เหมือนเมื่อกี้จะมีโทรศัพท์เข้าเล็กน้อยนะครับ อาจจะ ฟาร์ม delay เป็นนาทีแล้วนะ เอาไงดีเนี่ย เพื่อนตกใจนะทำไม Doyser ฟาร์มช้า ไงดีครับตอนนี้ไอริ
Are you afraid of the dark? Are you scared?
เมื่อกี้เราไอ้นี่นะ โทรศัพท์เข้าจริงๆนะไม่งั้น มันหลุดถึงขั้นซื้อตีเร็วให้เราสองอันเลยนะ เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะ รีบฟาร์มอะ ก่อนจริงมันต้องซื้อเป็นไอตัวไอ้นี่นะ อะไรนะ มิสเตอร์สแตบบี้ให้เราก่อนนะครับ แต่ก่อนนี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะ ไม่เป็นไรครับเล่นได้ รู้สึกบัตเตอร์ไฟอยู่บนนะ
Coming closer.
เขามาอยู่ในบ้านเราแต่ยังไม่น่ามีปัญหานะ เฮ้ย
I will get you.
เหมือนเขาจะขู่นะ เหมือนล่อมากกว่านะ โอ้ บัตเตอร์ไฟตายไปแล้วนะ โอ้โห ไม่ตายนะ ซ่าไปไหนช็อตเมื่อกี้ damage ขาดไปเล็กน้อยจริงๆฮะไม่เป็นไรเข้าใหม่เอาใหม่ตั้งใหม่ครับ
Are you afraid of the dark? Are you scared? I am you.
มีบางคนถาม เล่นนาคอสนี่ห้ามโดนแย่ง buff เลยเหรอ ไม่ใช่นะฮะ แต่ช่วงต้นเกมมันสำคัญนะ ช่วงเวลสี่สี่เวลแรกอะไรเงี้ย เฮ้ย ไม่ได้นะ เมื่อกี้เห็น ถ้าตัวของอะไรเนี่ย เปต้ายิงชาติหนึ่งโดนเราจะฆ่าเขาได้เลยนะช็อตเดียว แต่เมื่อกี้ไม่ได้นะ น่าเสียดายจริง มาฟ้าเกิดแล้วนะ รู้สึกมีประเด็นนะ เดี๋ยวขอเคลียร์กับเวลเลตที่แยกดันกันฮะ คิดว่าเขาน่าจะยังอยู่นะครับ เฮ้ย แป๊บนึงครับ มันจะมีประเด็นนะ ทันปะวะ ต้องลองดูฮะ3 วิฮะ2 วิ โอเคเป๊ะๆ Mission Impossible อีกแล้ว งานไวฮะงานไว ตอนนี้การเงินยังค่อนข้างสูสีนะผมว่า อาจจะออกแนวไปด้านเสียเปรียบนิดหน่อยด้วยนะครับเพราะว่าเขาไฟชนะค่อนข้างบ่อยนะที่ผม เช็คดูผ่านๆนะด้วยสายตา รีบฟาร์มไปก่อนครับตอนนี้ต้องรีบฟาร์มให้นำเนาะ ถ้าฟาร์มนำเราจะเล่นง่ายขึ้นหน่อยหน่อยนึงนะครับหน่อยนึงก็ยังดีนะ โอ้สุดยอดนะ ไอเลียจัดการตัว24 วินะสำหรับตัวมังกรเล็กนะ ถ้าเราได้มาก็จะน่าจะดีนะ นี่นะครับ โอ้โห ได้กันในป้อมเลยเหรอ อย่างนี้น่าจะหยาบนะฮะ แต่เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนเผื่อเรามีโอกาสอะไรบ้างนะ บัตเตอร์ไฟมาแล้วนะ เยอะมากฮะไม่คุ้มนะถ้าจะ ไฟตอนนี้เนี่ย เจ็บมากช็อตเมื่อกี้ ต้องตัดสินใจหนีนะครับช็อตเมื่อกี้ตัดสินใจบอกนี่ไม่ได้นะทาร่านี่ แรงตัวจริงนะครับเราฟันเขาไม่เข้าด้วยนะ ถ้าเปรียบเทียบในเชิง damage แล้วก็ ไม่บวกไม่คุ้มที่จะบวกครับ ตอนนี้ใจเย็นไปก่อนนะ ลมๆฮะ ตามมีตามหน่อยพอได้ฮะโอ้โหเลือดเราไม่พร้อมเท่าไหร่ด้วย บัตเตอร์ไฟได้ของมาแล้วฮะ บัตเตอร์ไฟแถวนั้นด้วย เลือดเต็มหลอดฮะ โอ้โห ไอรีตัวนี้นี่มันดุจริงๆฮะ โอเคครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวเราคงต้องแยกดันนะตอนนี้คิดว่าเพราะตัวบัตเตอร์ไฟเนี่ยจุดเด่นมันคือการออนะแต่นาคอสจุดเด่นคือการแยกดันนะครับการแยกดันของมันทำให้แบบ โยกได้ง่ายนะคนไล่ล่ามันลำบากนะครับเพราะงั้นการแยกดันของนาคอสจะมีประสิทธิภาพสูงมากนะ แบบเนี้ย คือถ้าเวลาออนาคอสจะออไม่เก่งก็จริงฮะแต่ว่า ถ้าเปรียบเทียบกับบัตเตอร์ไฟเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องหนีผมเชื่อว่ายัง ไงมันก็เก่งกว่านะครับ อย่างน้อยก็ระดับหนึ่งนะ <laughs> คือเราดึงมาได้2คนเขาก็เสียเวลานะฮะ ประมาณนี้เห็นไหมคือตอนจังหวะบวกก็จะบวกได้เปรียบมากขึ้นครับเพราะว่า ยิ่งเราเรียกว่าไง ยิ่งเราดึงคนไปได้เยอะเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้เปรียบนะ เกือบล่วงอ่ะ เฮ้ย ขี้ป้อมโดน อลิตัวนี้ เอาจริงเอาจังฮะ นะครับ ไปฮะต่อเนื่อง <laughs> ไม่เป็นไรครับสายเราความสามารถพิเศษตัวผมอยู่แล้วความไว เทปนี้ตั้งชื่ออะไรต่อให้ก่อน โอ เค โห โอ้โห ไม่ไหวฮะ โดนทาร่าจัดไว้ โอ้โห สวยแล้ววิโอเลตอยู่ข้างๆ โอ้โหแต่ไอริมาแล้วปาตกระจายสวยงามฟันโอ้โหไปแล้วยังไงดีอ้าวโอเคเปต้าตัวนี้มันแข็งใจเว้ย ไม่ยอมตายง่ายๆ ตอนนี้นี่มันจริงๆไอโอริกิริแล้วไงมันแปลว่าอะไรไม่รู้บางคนแม่งบอกว่าเป็นข้าวปั้น โอริกิริเกี่ยวไม่เกี่ยว อะไร ใครรู้ว่าตัวไอริพูดว่าอะไรตอนแชนติก็บอกด้วยนะอันนี้อยากรู้เหมือนกัน ช้างครับช้างอยู่ตรงนั้นฮะ ขึ้นช้างก็เดินวนไปวนมา เราเปิดไว้ฮะ โดดไม่โดนอีก เฮ้ยคุยเกือบ ไอ้เรียกดันอยู่ครับไม่บวกฮะ ดีเฟนต์ฮะดีเฟน ครับ จังหวะนี้ คนเนียนท่านที่อยู่รอดครับ เราจะปิดสกอร์ด้วยการเอ็นครับ อ้าว 20 วิ อย่างนี้มัน ช็อตนี้มัน ช็อตพระเอกตีป้อม มันหมดยุคของช็อต การบวกสุดเท่แล้วนี่มันยุคตีป้อม คนตีป้อม 2018 เอ้ย 2017 เอ้ยลืมปีได้ไงวะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ จบกันอย่างรวดเร็ว สุดยอดครับคุณแม็กกี้แม็กกิสนะมาให้เครดิตเลยตอนนี้เขาเล่นดีมากนะ เราแทบไม่ต้องทำอะไรนะเขาแบบเก็บทั้งทาร่า ตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นให้เราหมดเลยนะเราเล่นพลาดเยอะได้แหละ โอเคครับ ก็ครับก็ตอนนี้มาเล่นมาลง rank แบบ Solo เนาะ item ก็เซตเดิมนะครับ เดี๋ยวแปะให้ดูอีกรอบเนาะครับเรื่อง rune เนี่ยก็อย่างนี้นะครับ Awake 7ก้อนนะครับ Onslaught 3ก้อนนะตรงกลางเป็นโทน10ก้อนนะครับ rune ช่องเขียวเป็น Dragon Claw หมดเลยนะครับ10ก้อน item ก็ยังคงเป็นเซตเดิมนะครับคือเซตนี้นะผมไม่อธิบายเรื่องความสามารถมาแล้วนะ ก็ เอาไปปรับใช้กันดูนะครับก็ วันนี้ก็มาลง rank แบบดู Solo นะมันก็จะแบบว่าแปลกๆหน่อยนะเพราะผมอาจจะไม่มีใครแบบ ไม่เคยเล่นกับใครมาก่อนก็ไม่สามารถคาดเดาการเล่นของเขาได้นะเราก็ต้องแบบเล่นให้มัน เรียกไง for team ที่สุดนะครับมันจะได้ว่าเข้าขากัน อารมณ์เหมือนประมาณไงเหมือนสมมติว่าเรารู้พื้นฐานของการเล่นแบบที่ดีอย่างเงี้ยสมมติแบบ รู้ว่าหน้าที่เราสมมติเราเป็นป่าเราควรจะทำอะไรเราควรจะฟาร์มเก็บ objective ประเภทป้อม มังกรเล็กมังกรใหญ่เก็บ buff ไวๆช่วย gank อะไรเงี้ยคือ เนื่องจากเราไม่รู้จักกันเนี่ยเราเลยควรจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเวลาเราเล่นแบบ Solo นะเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเพื่อนคนนี้เขาจะมาเติมยังไงหรือจะมาเล่นยังไงกับเราเราก็ มีอย่างเดียวคือที่ทำได้คือเล่นในตำแหน่งของตัวเองให้ดีนะฮะ ประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นแท้งก็แบบว่าปกป้อง mage ปกป้อง carry ไปเป็น fighter ก็เป็นคนช่วยชนในจังหวะ2อะไรอย่างนี้นะครับเป็น mage ก็คือทำ damage ให้เพื่อนได้เยอะที่สุดอะไรอย่างนี้ stun เพื่อน stun ให้เพื่อนได้บ่อยที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือวิธีการเล่นนะคือแบบว่า คือพยายามทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนั่นแหละมันเป็นคำสั้นๆเลย keyword นี้จำไว้นะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับคือมันอาจจะไม่ได้ต้องดีเลิศนะแต่คือต้องดี เท่าที่ทำได้นะคือว่าตั้งใจทำมันก็ออกมาดีแหละถึงแม้สุดท้ายมันอาจจะออกมาแพ้แต่ คือเราก็ทำหน้าที่เราเต็มที่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็จะไม่เสียใจภายหลังนะว่าตอนนี้เราเล่น mage เราก็ทำ damage ให้ทีมได้เยอะแล้วนะอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่แบบเล่น mage เฮ้ยทำไมไม่บวกกันทำไมไม่บวกเราวิ่งไปแนวหน้าอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ เล่นเป็นหรือไม่ก็เล่นเป็นแท้งแยกดันเองอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้นะคือเราควรทำในหน้าที่ในตำแหน่งของตัวเองให้ดีนะครับและทีนี้ทีมก็จะเล่นง่ายถึงแม้เราไม่เคยรู้จักกันเลยก็ตามนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การลง Rank แบบ Solo นะครับเพื่อให้มันเพื่อจะเป็นอะไร เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้บ้างครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ